แล้วแบบมันตัดไม่รู้สิเอวารู้สึกคือจริงๆแล้วตัวเอวาไม่ได้ชอบฟังการวากขนาดนั้นแต่อันเนี้ยกร้าวใจมากกร้าวใจมากแบบมันแบบว่ามันแบบเขาหล่ออะค่ะเขาหล่อมากเลยอะค่ะแล้วเสียงเขาแบบว่าเสียงเขาแบบว่าว่างเปล่าแบบว่างเปล่าอะค่ะเขามันทำให้หัวใจหนูมันเต้นตึกตักอะค่ะทำให้แบบว่าหนูรู้สึกเหมือนกับว่าหนูหัวใจของหนูมันไม่เป็นของหนูเองร่างกายของหนูมันไม่เป็นของหนูเองอะค่ะหนูก็แบบหนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวหนูเหมือนกันนะคะหนูไม่ค่อยชอบฟังเพลงว้ากเลยค่ะแต่แบบว่ากับกรณีคนนี้ก็คือแบบ ชอบนะคะคุณอา ก็เสียงเขานุ่มมากเลยอ่ะเสียงเขามันอ่อนโยนอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับเราเป็นวิญญาณ คือแบบก็เอวาก็เป็นวิญญาณแหละแต่รู้สึกเหมือนกับตัวเองเป็นแบบผีตายโหงผีแบบผียึดติดผีไม่ move on นะคะ <laughs> ไม่ move on ไปจากใจเธอ <laughs> ไม่ move on อ่ะไม่ move on เลยไม่รู้ว่าแบบว่าจะ move on จากเขาไปหาใครนะคะก็แบบว่า <laughs> เรารู้สึกเหมือนเราเป็นผีที่แบบมันทุกข์มันทรมานอ่ะมันทุกข์มันทรมานแล้วเราไม่ได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้วเรากำลังได้รับการปลอบประโลมอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงเขามันนุ่มมันรู้สึกว่าเอ้ยเอวาพูดแล้วมันเอวาเหมือนอวยไหมเอวาก็อวยแหละเออเหมือนอวยเนาะแต่ก็อวยอะค่ะก็อวยอะค่ะใช่ชอบค่ะชอบเขานะคะก็ชอบเขาค่ะใช่ <laughs> ไปเพลงต่อไปนะคะก่อนที่เราจะอยู่ตรงนี้กันทั้งคืนให้เอวาพูดถึงเพลงนี้ทั้งวันก็ไม่หมดก็ไม่จบจริงจริงนะ จริงนะ